สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุโซนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนสิพาเฮ็ดก้อยกุ้งเต้น ต้มเปรตปลาไหลกินแซ่บๆครับ คุยก้อยกุ้งเต้นสดน้ำปลาไหลฮ้อนๆเนาะครับพี่น้อง ไปครับ ไปเฮ็ดกันเลยครับ พ่อน้องคุนก็ได้ปลาไหลมาสองตัวครับ พ่อน้องคุนสิพาต้มปลาไหลก่อนเนาะครับ ขั้นตอนแรกครับ พ่อน้องคุนสิต้มสูตร โบราณแบบบ้านนอกนะครับเนาะต้มใส่ส้มมะขามครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับ จำความได้กะพ่อพุ่นละเฮ็ดให้กินครับ นี่เครื่องต้มก่อนนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพริกแห้งครับ แล้วก็ทุบหอมแดงใส่ครับพี่น้อง ทุบกระเทียมกีบใส่พร้อมครับบักขามพร้อมตามไปเลยครับ เกลือครับ พอน้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ก็ปลาไหลลงเลยครับ อย่าฟ้าวคนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิคาวเนาะ เป็นใบม่อนครับ ลืมครับ <laughs> เพิ่มความแซ่บความนัวของธรรมชาติครับ <laughs> พอคุณจะปรุงครับ น้ำปลาครับ ชูรสครับ รสดีครับ เครื่องปรุงกับประมาณนี้ครับบ่ต้องใส่อหย่างมากมายครับ แซ่บอยู่แล้วครับ เพราะว่าขอให้ใส่พวกเครื่องข่าตะไคร้พวก หอมกระเทียม เครื่องเผ็ดครับใส่หลายๆไว้เลยครับแซ่บครับ พอทุกคนขอชิมครับ ชิมเบิ่งว่าเปรี้ยวได้ที่ก็ต้องตักมะขามออกนะครับอย่าลืมครับ เปรี้ยวแท้เลยครับ ถ้าเปรี้ยวได้ที่แล้วอย่าเอาไว้ในหม้อครับ เนื้อมะขามครับมันจะสมไปเรื่อยๆนะครับเนาะต้องตักมันออกครับ <laughs> สมได้ที่ก็เป็นอันแซ่บแล้วครับ ต้มปลาไหลพ่อน้องคุนก็เป็นอันเสร็จครับ ต่อไปพ่อน้องคุนจะพาไปเฮ็ดก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งเต้นเนาะ ลูกมาหั่นเตรียมเครื่องลาบเครื่องก้อยครับ พวกหอมป้อม ก้อยกุ้งขาดเลยผักแพรวครับผักแพรวเนาะแต่สูตรนี้ ก้อยกุ้งมันควรสิเอา สูตรป่นกุ้งมาใส่ครับบ้านนอกมาใส่คือบักกอกครับ ก้อยกุ้งเต้นพ่อน้องคุน เอามาผสมผสานกันครับ กินจะได้แซ่บๆครับ ใส่บักกอกพ่อน้องคุนมากครับ พ่อน้องคุนใส่เปรี้ยวบักกอกเปรี้ยวบักนาวครับ <laughs> สองอย่างเลยครับ พ่อน้องคุนก็สิเริ่ม ก้อยกุ้งครับ พ่อน้องคุนใส่บักกอกก่อนครับซอยบักกอกบี้บักกอกครับ แล้วก็หอมแดงใส่นะครับพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อนเลยครับ ปรุงประมาณนึงก่อนครับพี่น้อง เราจังเอากุ้งลงมาเต้นเนาะ แล้วก็ชิมเบิ่งถ้ารสชาติขาดหยังก็ค่อยเพิ่มค่อยเติมนะครับพี่น้อง นี่ปลาร้าครับ ปลาร้าพ่อคุณก็ใส่ครับ น้ำปลาครับ พริก ข้าวคั่ว ชูรส บักนาว บักกอกครับ เครื่องเคียงทั้งหมด พอ ประมาณนึงก็พ่อคุณก็จะเอากุ้งลงนะครับ กุ้งลงหรือข้นครับ เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของว่ากุ้งเต้นเนาะครับเนาะ <laughs> ผู้ใดกินประจำก็สิรู้ดีแล้วครับเนาะ ผมขอชิมครับ ชิมขาดอย่างก็เพิ่มเข้าไปอีกครับ เพราะคุณบ่ทันได้เปรี้ยวก็เพิ่มเปรี้ยวบักกอกครับ สิได้หอมบักกอกเนาะ เพิ่มความเข้มจักหน่อยครับ พอดีแล้วก็ ซิมเมิงพอดีแล้วก็เอา ผักหอมที่ซอยไว้ลงเลยเนาะครับเนาะพี่น้อง เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ก้อยกุ้งเต้นพ่อทุกคนก็เป็นอันเสร็จครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อทุกคนนะครับเนาะ ไปเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมโซนครับ มื้อนี้พ่อนุคุณก็ได้กุ้งเต้น มากินข้าวซุ่มพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ แล้วก็ได้ต้มปลาไหลพร้อมครับ ต้มปลาไหลใส่บักขามนะครับใส่บักขามเปรี้ยวๆครับ มาครับ มาแซ่บกับพ่อนุคุณครับ มาเลยครับผู้ใดพ่อได้กินข้าวมาพร้อมพ่อนุคุณครับข้าวเหนียวคือเก่าครับ มา มาแซ่บกับพ่อนุคุณแล้วครับ ผักก็คือเก่าครับ ผักแนวแซ่บแนวก้อยเนาะ <laughs> มีผักหลายอย่างครับถึงสะระแหน่ถึงนั่นคือเก่าครับ เครื่องลาบนะครับ เหลือก็มากลับเพิ่มเติมครับ มาพี่น้องครับ อืม ต้มพลขุนเดียง อืม เปรี้ยวหอมประกอบครับพี่น้อง อืม ผักข้าวกับนี่ครับ ผักข้าวผักแพรวพี่น้อง <laughs> กุ้งเต้นใส่ประกอบพี่น้อง อืม อืมสดน้ำมีแห้งครับพี่น้อง อืม อืม อืมไปไปใส่นี่ อืม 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 สิกินเบิดแล้วบ่พี่น้องมั้ยเนี่ย เอียนกับมีต้มเอียนถึงต้มเอียมถึง ก้อยกุ้งเนาะ อืม ของมันไปนำกันเนาะ ก้อยพร้อมแล้วก็ต้ม <coughs> ปลาไหลพร้อมครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาครับ อันนี้ก็ <coughs> หอมเปรี้ยวประกอบครับ นี่หอมเปรี้ยวประขามครับ อืม น้อยเล่นน้ำครับ <laughs> บ่หนาววะ <laughs> สิเฮ็ดคลิปกินแต่ก้อยกุ้งมันก็มันก็ได้เนาะครับเฮ็ดคลิปกินแต่ปลาไหลมันก็ได้ครับ แต่เสียแต่สองอย่างนั้นมันกินพร้อมกันมันแซ่บเนาะครับพี่น้องเราต้องเอามากินพร้อมกันครับ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดคลิปต้มปลาไหลมื้อนี้เฮ็ดคลิปก้อยกุ้ง มันก็ได้อยู่ครับ <laughs> แต่ถ้ามากินพร้อมกันนะครับเฮ็ดเป็นคลิปเดียวเนี่ยก็แซ่บครับพี่น้องซดน้ำใส่ครับกินทั้งทีก็อยากให้กินกินพร้อมกันเนาะสองเมนูนี้มันต้องพร้อมกันครับ รูดใบม่อนครับพี่น้องใบม่อนอืมเนี่ยอืมส้มบักกอกครับ <laughs> ลืมผักข้าว <laughs> หลายอย่างคนอืมอืมยำได้อยู่ตัวนะกระดูกเดินมาพอต้มโตกำลังอ่อนๆครับพี่น้องใหญ่หลายกระดูกใหญ่เนาะกระดูกแข็งครับอืม อืมเผ็ดสะใจครับพี่น้อง <coughs> สะใจดี <laughs> อืม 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 แซ่บครับพี่น้อง <coughs> ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ อืม อืม ใส่เข้าไป อืม ป่นกุ้งแซ่บครับพี่น้อง นี่ก็หอมมะขามครับ ต้มเส้น หน่วยมันนะครับพี่น้องมะขามส้ม คัก พอคุณ หามะขามไว้ครับถามมาโดนแล้ว <laughs> มันบ้านเนาะครับ ต้มปลาต้มย่างทางอยู่ทุ่งนาเนาะครับพ่อแม่เพิ่นต้มให้กิน หมากส้มบ่มีมันก็แปลวอยู่ต้นครับเอามะขามอยู่ทุ่งแล้วเนาะ อยู่โพน มาทุบมันโยนใส่โอ้ส้มเปรี้ยวครับ แซ่บ หอมเครื่องครับ อืมเสียบ โอเคเนาะครับ <laughs> คนคุณก็ได้ กุ้งเต้น ก้อยกุ้งนะครับ มา แล้วก็ต้มปลาไหล ต้มเปรี้ยวต้มส้ม ต้มเป็ดปลาไหลเนาะครับเนาะเอิ้นหลายอย่าง นำมากินข้าวซุ่มพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อน้องคุณก็ขอขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณนำเนาะครับเนาะ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุณนี่ขอตัวขอลาไปก่อนครับ <laughs> สวยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ